สมจันทร์ค่ะ
เราจะเริ่มจากเรื่องของหมวดการเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ของ ประกันสังคมก่อน
ค่ะ
เอ่อจากสำนักงานประกันสังคมที่เขาได้ให้ข้อมูลมาเนี่ย บอกว่าตอนนี้ เริ่มโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วนะครับ ส่วนนี้ให้เงินท่าน สองพันห้าร้อย เพราะเนื่องจาก วันก่อนมีคำสั่งล็อกดาวน์ แล้วก็ทำงานกันไม่ได้ในพื้นที่สีแดงเข้ม เก้าประเภทกิจการ โอนผ่านพร้อมเพย์ หนึ่งล้านสิทธิ์ ก็ทยอยโอนตามหมายเลขบัตรประชาชน รอบแรกวันที่สี่ถึงวันที่หกสิงหาคม รับสิทธิ์ไปในส่วนนี้ทั้งหมดประมาณสักสามล้านหนึ่งแสนคนนะครับ แต่รองโฆษกของประกันสังคม ออกมาเตือนในคราวเดียวว่ามันมีมิจฉาชีพทำ Google Form ขึ้นมา ส่งข้อความผ่าน เอส เอ็ม เอส ปลอม แล้วบอกว่า คุณได้รับสิทธิ์ คุณผู้ประกันตน อยากจะได้ สองพันห้าร้อย กรอกเลขบัตรประชาชนเอาเบอร์ติดต่อแล้วขอมูลข้อมูลส่วนตัวท่านไป หลายคนหลงเชื่อแล้วก็ไปพิมพ์ข้อมูลส่วนตัวเป็นวรรคเป็นเวรให้กับมิจฉาชีพ
ค่ะ
นั่นแหละมันจะเอาข้อมูลส่วนตัวของท่านเนี่ย ไปทำธุรกรรมการเงิน แล้วเดี๋ยวก็จะพาซวย ซึ่งสำนัก ประกันสังคมออกมาย้ำตรงนี้ ว่าโดยของประกันสังคมเองจะไม่มีการส่ง เอส เอ็ม เอส ไปถามเรื่องนี้กับผู้ประกันตนเด็ดขาดนะครับ
จะไม่สอบถามข้อมูลส่วนตัวของผู้ประกันตนเพื่อขอรับการเยียวยาค่ะ ไม่มีการส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็ให้ไปเช็คกันเอาว่าคุณเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับการเยียวยาหรือไม่ผ่านทางเว็บไซต์ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ
นี่ถึงคนที่ได้รับเงินเยียวยาก่อน